สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับพบกับ การ ต่อสายไฟนะครับก็คือ สายไฟเราได้ เปลี่ยนชุดไฟหน้าใหม่นะครับผม ได้เปลี่ยนชุดไฟหน้าใหม่นะครับแล้วก็มีสายไฟใหม่หมดนะครับผม แต่ว่าปัญหาก็คือเวลาใส่เข้าไปนะครับ เวลาใส่เข้าไป ตรงนี้นะครับ ไฟสูงเป็นไฟต่ำนะครับไฟต่ำกลายเป็นไฟสูงนะครับ ก็เลยได้ถอดมา ดูอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราจะสลับขั้วสายกันนะครับผม ปกติก็คือ ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า อันนี้ใส่เข้าไปแล้วมันนะครับมันสลับขั้วกันนะครับก็คือใส่ปกติแต่ว่าไฟสูงเป็นต่ำเป็นต่ำเป็นสูงนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาสลับขั้วกันนะครับสลับขั้ว สลับขั้วไฟสูงกับไฟต่ำนะครับตรงนี้ครับสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับให้มันสลับที่กันนะครับ อันนี้คือซื้อมาใหม่เลยนะครับผม แต่ว่ามันมันใช้ไม่ได้ครับประกอบเข้าไปแล้วนะครับเราไม่ได้ตรวจสอบนะครับ เราไม่ได้ตรวจสอบเรานึกว่าโอเคนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงไม่ได้นะครับต้องถอดมาอีกรอบหนึ่ง นะครับอันนี้คือชุดไฟมาใหม่นะครับต้องมาการต้องตรวจสอบก่อนนะครับผม เมื่อกี้ผมนึกว่าโอเคละ ใส่เข้าไปนะครับพอดีมันใช้ไม่ได้นะครับ สลับขั้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสลับขั้วกันนะครับผม ทีนี้ก็สลับ ขั้วสีแดงนะครับมาไว้ตรงกลาง แล้วก็ขั้วสีน้ำเงินมาไว้ตรงริมนะครับ สลับ สลับกันตรงนี้นะครับ สองเส้นนี้นะครับผม เดี๋ยวสลับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับตอนนี้มัน ตอนนี้มันสลับขั้วกันอยู่ นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟต่ำเป็นสูงไฟสูงเป็นต่ำนะครับเดี๋ยวเราสลับกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราได้สลับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ นี่ครับ เอ่อเราย้าย ย้ายเส้นสี นะครับตอนนี้ตอนแรกมันเป็นสีแดงนะครับเราย้ายไปสีน้ำเงินแล้วเอาสีแดงเนี่ยมาใส่ตรงกลางนะครับสลับกันนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับก่อนใส่ต้อง test ทุกครั้งนะครับพอดีเมื่อกี้ผมไม่ได้ test นะครับผม เอ่อเป็นความผิดผมเองนะครับที่ผมไม่ได้ทดสอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นะครับเพื่อนตอนนี้เราก็ได้ใส่อ่า อ่าชุดบัง ชุดโคมไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ โคมไฟหน้าแล้วก็ อ่า ตอนนี้เราก็เปลี่ยนหลอดไฟนะครับแล้วก็ ขั้วหลอดไฟนะครับ แล้วก็มีโคมไฟหน้าแล้วก็ นี่ครับชุด ชุดโคมไฟหน้าด้านหน้านะครับ ด้านหลังด้วยนะครับ ชุดหน้าแล้วก็ชุดหลังนะครับ นี่เราได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วก็สายที่มันสลับอยู่แล้วก็แก้ไขใหม่นะครับ ตอนนี้แล้วก็อันนี้ไฟไฟต่ำอันนี้ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับผมตอนแรกมันสายมันสลับกันอยู่แล้วก็ได้ทำการแก้ไขแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เลย ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ